สวัสดีครับ พบกับโครงการวิเคราะห์เศรษฐกิจระหว่างประเทศของประเทศเขมรหรือว่าแคมโบหรือว่ากัมพูชา บริเวณตอนกลางของมหาสมุทรอินโดจีน ประเทศเป็นแผ่นดินใหญ่ ประเทศลาวส่วนทิศตะวันออกติดประเทศเวียดนาม ส่วนตกและเฉียงเหนือติดกับประเทศไทยของเรา กัมพูชามีพื้นที่ 181,035 ตารางกิโลเมตร ด้วยที่ตั้งดังกล่าวจึงทำให้เขมรมีบทบาทในการคมนาคม ไม่ว่าจะเป็นการค้าหรือว่าการลงทุนระหว่างประเทศในกลุ่มแม่น้ำโขง สภาพภูมิอากาศเป็นร้อนชื้น แบ่งได้ 2 ฤดูเป็นฤดูฝนและก็ฤดูแล้ง ประชากรทั้งหมดมี 17.6 ถึง 17.7 ล้านคน ในปีพศ 2524 ถึงพศ 2525 การกระจายตัวของประชากรกระจุกกระจิกอยู่ในที่ราบลุ่ม โดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มแม่น้ำโขง รอบทะเลสาบโตนเลสาบ หรือว่าเขตเมืองใหญ่ของกรุงพนมเปญ พื้นที่ชนบทมีจำนวนประชากรอาศัยอยู่มากกว่าพื้นที่ในเมือง เช่นเมืองพนมเปญ ชนบทมากกว่าถึง 70-75% และชาวชนบทยังพึ่งพาการทำเกษตรเป็นหลัก โครงสร้างประชากรตามช่วงอายุ กัมพูชามีลักษณะเป็นประเทศที่มีประชากรวัยแรงงานจำนวนมาก เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า 15 ปี มีมากถึง 30% ส่วนวัยแรงงาน 15-65 ปี มีมากถึง 65% ผู้สูงอายุ 65 ปีขึ้นไปมีมากถึง 5% โครงสร้างแบบนี้เอื้อต่อการใช้แรงงาน อุตสาหกรรม การบริการ และสิ่งทอ แต่ว่าระยะยาวรัฐบาลต้องเตรียมตัวรับมือกับสังคมผู้สูงอายุในอนาคต ส่วนภาษาที่ใช้เป็นหลักก็คือภาษาเขมร ภาษาเขมรนะครับ แล้วก็ศาสนาก็จะเป็นศาสนาพุทธเป็นหลักมากถึง 95-97% ระบบการปกครองรัฐธรรมนูญ ภายใต้ราชาธิปไตย มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข และนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้ารัฐบาล สกุลเงินเป็นเรียลกัมพูชา และก็ดอลลาร์เป็นที่นิยมมากในปัจจุบัน เศรษฐกิจภาพรวมประเทศ สภาพเศรษฐกิจ กัมพูชาเป็นประเทศที่ตลาดเปิด จึงมีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าจะมีการชะลอในช่วงโควิด-19 GDP ขยายตัว 5-6% ต่อปี ในช่วงหลังโควิด มีการคาดการณ์ว่า GDP ของกัมพูชายังคงเติบโตขึ้นต่อเนื่องในปี 2025 แต่ว่าก็ยังชะลออยู่ที่ตัวเลขประมาณ 5.8 ถึง 5.9% โครงสร้างเศรษฐกิจ มีบริการและท่องเที่ยวเป็นสำคัญ แล้วก็อุตสาหกรรมในการผลิต ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า รองเท้าเอย อิเล็กทรอนิกส์เอย หรือว่าจะเป็นเกษตรกรรม พืชไร่ ความเสี่ยงประเด็นสำคัญ การเติบโตทางเศรษฐกิจอาจชะลอ ภาคอสังหาริมทรัพย์และธนาคารอาจมีปัญหา NPL สูงขึ้น และก็การขึ้นภาษีของสหรัฐ การขึ้นภาษีของสหรัฐส่งผลโดยตรงต่อการส่งออก ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า รองเท้า ถักโครเชต์ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ผลิตภัณฑ์เกษตร เช่น ข้าว ยางพาราธรรมชาติ ตลาดการส่งออกของกัมพูชาที่เยอะที่สุด คือส่งให้สหรัฐอเมริกา มากถึง 63.7% รองลงมาก็จะเป็นประเทศเวียดนาม 11.1% แล้วก็รองลงมาอันดับ 3 คือประเทศจีน 10.1% การขึ้นภาษีของสหรัฐมีผลกระทบมากที่สุดในการส่งออกของประเทศกัมพูชา ส่วนการนำเข้าหลักของกัมพูชาคือน้ำมันเชื้อเพลิง ปิโตรเลียม สิ่งทอผ้าทอ และก็เครื่องใช้อิเล็กทรอนิกส์ และอุปกรณ์ไฟฟ้าเป็นต้น ส่วนคู่หลักในการนำเข้าสินค้า จีนมากถึง 56% เวียดนามมากถึง 18% ไทยมากถึง 15% ส่วนภาวะดุลการค้า กัมพูชามีการขาดดุลลูกค้า มีการนำเข้ามากกว่าส่งออกในปี 2025 นโยบายในการค้าต่างประเทศ กัมพูชาเป็นสมาชิก WTO จึงเปิดเสรีทางการค้าได้ มุ่งดึงการลงทุนจากต่างชาติ โดยเฉพาะกลุ่มลูกค้าอุตสาหกรรมและก็บริการ มีการเจรจาและหารือทางด้านการค้าหลายประเทศ เช่น อเมริกา การเจรจาเรื่องภาษีการส่งออก การลดหย่อนภาษี เพื่อแก้ประเด็นภาษีและส่งเสริมการค้า เศรษฐกิจของกัมพูชาพึ่งพาทั้งหมด 4 ภาค ภาคที่ 1 ได้แก่ ภาคอุตสาหกรรม ภาคที่ 2 คือภาคเกษตรกรรม ภาคที่ 3 คือภาคบริการ ภาคที่ 4 ภาคสุดท้ายคือภาคอุตสาหกรรมการก่อสร้าง และอสังหาริมทรัพย์ รวมทั้งสภาพเศรษฐกิจของประเทศโดยรวม ภาคของเกษตรกรรมก็ได้แก่ การจ้างงานของแรงงาน หรือว่าการทำเกษตรกรรม การปลูกข้าวแป้งสาลี ส่วนภาคที่ 2 คือภาคอุตสาหกรรม ภาคอุตสาหกรรมได้แก่การส่งออก การผลิตเสื้อผ้า การทอผ้า การส่งออกรองเท้า หรือว่าการอุตสาหกรรมทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการส่งออกไปยังต่างประเทศ สหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ เวียดนาม จีน ไทยก็ด้วย ส่วนภาคที่ 3 คือภาคบริการ ภาคบริการก็จะมีการที่พักอสังหาริมทรัพย์ หรือว่าการท่องเที่ยว เที่ยวนครวัดนครธม หรือว่าเมืองหลวงกรุงพนมเปญ การท่องเที่ยวอื่นๆทั้งหมดที่พูดมา ก็เป็นแหล่งรวมรายได้ของภาคบริการของประเทศกัมพูชา ภาคสุดท้ายคือภาคอสังหาริมทรัพย์ คือการเติบโตของสิ่งก่อสร้างในเมือง อย่างเช่นเมืองหลวงกรุงพนมเปญก็จะมีต่างชาติมาลงทุน ช่วยระดมทุนในการสร้างสิ่งปลูกสร้างอสังหาริมทรัพย์ ให้ภาวะเศรษฐกิจโดยรวมกัมพูชาก่อนโควิด เศรษฐกิจโดยรวมโตขึ้น 7% การคาดการณ์สาเหตุที่ทำให้เศรษฐกิจกัมพูชาฟื้นตัวขึ้นหลักๆได้แก่ 4 ภาคก็คือภาคบริการ ภาคอุตสาหกรรม และก็ภาคเกษตรกรรม แต่ว่าการรวบรวมรายได้เฉลี่ยก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ปานกลาง ความเหลื่อมล้ำระหว่างเมืองใหญ่และชุมชนยังมีความเหลื่อมล้ำให้เห็นได้และก็ยังมีอยู่ในปัจจุบัน และยังแก้น่าจะอีกนานถึงจะแบบแก้ได้ โดยทั้งหมดนี้ที่ได้รวบรวมมาก็คือเศรษฐกิจระหว่างประเทศของประเทศเขมรหรือว่าประเทศกัมพูชานะครับ ในอนาคตประเทศนี้จะเป็นยังไงบ้าง จะอยู่ในจุดไหนหรือว่าจะเติบโตอย่างก้าวกระโดด หรือว่าจะอยู่ที่เดิมหรือว่าจะกำลังพัฒนาต่อไป หรือว่าจะเป็นยังไง อันนี้อนาคตก็ไม่แน่นะครับ แต่ว่าสภาพเศรษฐกิจโดยรวมที่ได้วิเคราะห์นะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำไปกลางนะครับ ก็ถ้าเทียบกับไทยก็ไทยเราก็เหนือกว่าอยู่นะครับ ก็กลุ่มของเราก็หาข้อมูลมาประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ กลุ่มผมมีทั้งหมด 3 คนนะครับ คนที่ 1 คือนายกฤษณัย หนาละหาร คนที่ 2 คือนายศิริศักดิ์ คนที่ 3 คือผมนายวรรณชัย บุตรแพงนะครับ ผมอาจจะหล่อสุดนิดนึง ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยอาจารย์ไว้มาณที่นี้ด้วยนะครับ ผมตั้งใจทำเต็มที่ครับ ผมตัดจนมือหยิกมืองอครับ แต่ว่าผมก็ตั้งใจมากครับ ยังไงฝากอาจารย์เอ็นดูกลุ่มพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ